ว่ากันว่าถ้าหากรัสเซียได้โหดสลัดเพราะว่าคนของพวกเขานะครับ Australia เนี่ยก็คงจะโหดสลัดเพราะว่าสัตว์ของพวกเขาเนี่ยแหละครับผมซึ่งเอาจริงๆบอกเลยนะว่ามันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้แอดเนี่ยยังไม่ค่อยจะไปเที่ยว Australia เท่าไหร่ในทุกวันนี้นะครับเพราะแบบ ถ้าหากเปรียบสัตว์โลกมันเป็นโปเกมอนในหลากหลายระดับแล้วนะครับไอ้โปเกมอนซึ่งมันได้อยู่ใน Australia เนี่ยมันก็จะเป็นเลเวลแบบสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับคือไม่ต้องอะไรมากอะไอ้แค่งูที่เขาว่ามีพิษร้ายแรงมากที่สุด25ประเภทของโลกนะครับ20ประเภทเนี่ยมันก็ได้เข้าไปอยู่ใน Australia เรียบร้อยแล้วหรือว่าจะเป็นพวกสัตว์หลากขาต่างๆไม่ว่าจะ8ขา6ขาอะไรหรือว่าตัวอื่นที่มีพิษร้ายๆเนี่ยถ้าเอามาเทียบสัดส่วนทั่วโลกนะครับ Australia นี่คือครองหนึ่งในอันดับประเทศที่ว่ามีสัตว์มีพิษเนี่ยเยอะมากที่สุดกันเลยนะครับผมคือไม่แน่ใจว่าอเมซอนหรืออเมริกาใต้เนี่ยอาจจะยังแพ้ Australia เลยด้วยมานะครับซึ่งนี่น่ะเรายังไม่ได้พูดรวมถึงพวกจระเข้หรือฉลามขาวแมงกะพรุนอะไรที่มันได้อยู่ในแถบน่านน้ำของนั้นเลยนะหรือแม้กระทั่งนกที่อยู่ในประเทศนี้นะครับ มันก็ยังเป็นนกชนิดเดียวของโลกเราด้วยมั้งครับที่ก็สามารถฆ่าคนได้หรือ AKA นกประเภท คาสวารีนะครับผมซึ่งเหมือนแอดจะเคยทำคลิปเกี่ยวกับเจ้านกตัวนี้ไปแล้วมั้งที่มันจะหน้าตายคล้ายแบบนกกระจอกเทศตัวใหญ่แต่ว่ามีแรงเตะของขาที่แบบ เยอะกว่านกธรรมดาทั่วไปคือเตะทีนี้เล่นเอาคนไส้แตกพุงไหลได้อะครับผมและยังไม่พอนะครับก็คือไม่ใช่แบบแค่สัตว์มีชีวิตที่เดินได้เท่านั้นนะที่ว่ากันว่ามันได้โหดอยู่ใน Australia คือเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของ pine cone หรือว่าลูกสนอะไรที่มันสามารถฆ่าคนได้ไหมครับก็คือปกติแล้วไอ้ต้นสนเนี่ยมันจะมีเม็ดของมันเป็นลูกมีลักษณะคล้ายๆกับเรียกว่าอะไรเดี๋ยวสับปะรดลูกเล็กๆนะครับผมที่ปกติเนี่ยเขาจะมีเม็ดแล้วเอามาปรุงอาหารกันได้หากแต่ว่าเว้นแต่ไอ้ pine cone ชนิดนั้นที่มันได้อยู่ใน Australia เนี่ยแหละซึ่งลูกนึงก็โอ้โหตัวเบเฮกเท่ากับพุงคนเลยนะครับนั่นน่ะถ้าใครไปซีซัวกินมันนะมันก็สามารถฆ่าคนได้นะครับผมนอกจากนั้นเอง Australia ก็ยังมีเรื่องราวของธรรมชาติอะไรโหดๆอย่างเช่นไฟป่าอะไรที่ว่ากันว่าไอ้3อันดับแรกของไฟป่าที่มันได้เกิดขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาแบบรุนแรงเนี่ยนะมันก็คือไฟป่าที่อยู่ใน Australia ทั้งนั้นเลยนะครับนั่นแหละ ถ้าหากในปัจจุบันมันยังน่ากลัวโหดสลัดไปซะขนาดนี้นะครับแล้ว Australia ในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยมันจะมีความโหดกันไปขนาดไหนนะครับคือ spoil alert เลยฮะมันจะทำให้ความโหดของ Australia ที่ได้อยู่ในทุกวันนี้นะครับมันดูเป็นแบบดินแดนสวรรค์ไปเลยอ่ะซึ่งทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับผม เราก็มาท่องกับ Australia ดึกดำบรรพ์ไปเลยดีกว่าครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับรายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกที่จะมาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มเลยนะครับผม โดยถ้าจะให้กล่าวถึงเรื่องราวความน่ากลัวของ Australia เนี่ยนะครับ เราเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องย้อนกลับไปถึงยุคพวกจูราสสิกหรือยุคไดโนเสาร์อะไรหรอกนะ คือแค่ถอยไปประมาณ 50,000 กว่าปีที่แล้วนะเขาก็ว่าว่าความโหดเนี่ยมันก็ได้มีแบบ เพียบกันแล้วล่ะครับผม แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือไอ้ช่วงเวลา 50,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็ว่ากันว่ามันเป็นช่วงเวลาแรก ๆ เลยที่มนุษย์เนี่ยได้อพยพมายังเกาะหรือว่าทวีป Australia นี้เป็นครั้งแรกนะครับผมคือแบบมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยกันซะขนาดนั้นนะ เพราะว่ากันว่าสิ่งแรก ๆ เลยที่ผู้คนจะเจอกันบนทวีป Australia นะครับ มันก็คือเจ้าสิ่งที่เรียกว่าคินคาน่านะครับ หรือว่าจระเข้ดึกดำบรรพ์สุดโหดพันหนึ่งที่แอดดีใจมากเลยว่า มันได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับผมก็คือเพื่อนๆลองนึกภาพนี้ดูนะ นึกภาพว่ามันจะเป็นจระเข้พันธุ์ปัจจุบันน่ะที่มันดันไปผสมกับซูดอกนะครับผมคือมันจะมีส่วนหน้าตาและส่วนหัวของมันเนี่ยได้โหสลัดอะไรคล้ายๆกับจระเข้ที่ก็รวบรวม skill ในการกัดมันไว้ทุกประการและ แต่ประเด็นก็คือไอ้ช่วงขาของมันที่ปกติจระเข้เนี่ยมันจะเป็นแบบสั้นๆ ป้อมๆ ซึ่งดูเหมือนกับจะวิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับผมไอ้ขาของเจ้าคินคาน่าเนี่ยมันก็จะเป็นขาของจระเข้ที่แบบยืดยาวออกมาราวกับขาของซูดอกนะครับจนทำให้จระเข้พันธุ์นี้เนี่ยมันสามารถสับเกียร์ตีนหมาได้ยังไงล่ะครับผมคือเอาจริงๆจระเข้ในยุคปัจจุบันนะมันก็สามารถตะพุยได้เร็วอยู่นะครับผมถ้าหากใครเคยเห็นจระเข้เวลาวิ่งเนี่ยแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่จระเข้ที่สามารถวิ่งเล่นได้ตลอดเหมือนกับเวลาซูดอกข้างทางมันจะมาวิ่งกัดมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยยังไงล่ะฮะแต่ว่าไอ้เจ้าจระเข้บกคินคาน่าเนี่ยก็ว่ากันว่ามันสามารถวิ่งได้เหมือนกับซูด็อกหน้าปากซอยเดะเลยฮะแล้วมันก็ไม่ใช่แค่วิ่งแบบวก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 อะไรไปแล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรคนนะครับแต่มันวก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 ไปพอถึงใกล้มอเตอร์ไซค์อะไรเสร็จเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะสามารถกระโดดงับปั๊บอะเสร็จแล้วจระเข้เวลามันกระโดดมับใช่ไหมมันก็จะบิดหมุนติ้ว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 หลังจากนั้นก็ดึงไอ้เนื้อของคนที่มันได้กัดนะครับให้ได้ขาดสะบั้นกันเลย คืออันนี้เนี่ยเขาเหมือนกับจะมีการไปตรวจสอบกันของพวกนักบรรพชีวินวิทยาหรือว่าพวกนักวิทยาศาสตร์อะไรที่เขามักจะชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสัตว์โบราณกันด้วยนะครับว่าไอ้กล้ามเนื้อตรงขาของจระเข้พันธุ์นี้น่ะมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากจนทำให้มันสามารถสปรินต์ได้เป็นชั่วโมงแบบไม่หยุดเลยอ่ะคือมันเป็นการรวมตัวของนักสปรินต์กับนักมาราธอนนะครับผมแต่นอกจากนั้นมันก็ยังไม่พอครับ คือพอเขาได้มีการนำเอาไอ้ฟันจระเข้ชนิดนี้จากซากฟอสซิลพวกมันนะไปตรวจสอบดูนะครับเขาก็พบว่ามันเป็นฟันที่มีความคมแบบ ยิ่งกว่ามีดหั่นเนื้ออีกอะคือเอาง่ายๆว่าถ้ามนุษย์คนไหนได้หลุดไปเจอมันในยุคนั้นนะมนุษย์ก็ไม่น่าจะรอดจากมันชัวร์นะครับผมแต่เอาจริงๆมันก็มีวิธีการรอดจากจระเข้ชนิดนี้ซึ่งก็ดูเป็นอะไรที่ขัดๆกันอยู่นะก็คือเขาบอกให้เราเนี่ยได้วิ่งลงน้ำไปนะครับเนื่องจากด้วยการที่ร่างกายของเจ้าจระเข้พันธุ์เนี่ยมันได้ถูกวิวัฒนาการจนกลายมาแทบจะเป็นจระเข้สัตว์บกแล้วนะครับก็เลยว่ากันว่าจระเข้ชนิดเนี่ยมันจะสูญเสียความสามารถในการว่ายน้ำไปได้เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ตามแหละแอดก็ไม่คิดว่าคนเรามันจะสามารถว่ายน้ำได้เก่งกว่า จระเข้กันนะครับผมคือไม่ต้องอะไรมากอะแอดเองนี่ยังว่ายน้ำแพ้หมาเลยนะครับผม แต่ถ้าว่าถึงแม้ว่าไอ้เจ้าจระเข้บกควินคาน่ามันจะโหดไปขนาดนั้นแล้วนะเขาก็ว่ากันว่ามันจะมีสิ่งที่ทำให้พวกจระเข้พวกนี้ต้องร้องขึ้นมาว่าเฮียแล้วก็ต้องวิ่งหนีไปได้ครับผมเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันคือตัวเหี้ยยักษ์นั่นเองนะครับผมหรือว่าสัตว์ที่มีชื่อเรียกเป็นวิชาการว่า Varanus priscus นะครับผมที่หน้าตาของมันก็คือเอาง่ายๆมันเหมือนน้องน้องเงินน้องทองน้องตุ๊ตู่ที่มันอยู่ตามสวนลุมของบ้านเราเนี่ยแหละ หากแต่ว่าก็ให้เพื่อนๆได้คูณความยาวลงไปกับตัวน้องเงินน้องทองนั่นหน่อยนะครับผมที่ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพวกนักบรรพชีวินวิทยาเขาจะไม่สามารถลงเอยกันได้ว่ามันแบบตัวยาวสุดๆเท่าไหร่นะแต่เขาก็ว่ากันว่าแค่ขนาดตัวที่สั้นที่สุดของมันเนี่ยก็ยังสามารถสั้นไปได้กว่า 3.5 เมตรหรือว่าความกว้างของ1ห้องแถวกันเลยนะครับผมนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีน้ำหนักมากไปถึง150 กิโลกรัมด้วยครับผม ที่ถ้าหากใครยังนึกภาพไม่ออกความใหญ่และหนักของมันนะครับก็ให้เราลองนึกภาพมันจะเป็นตัวเหี้ยที่มีขนาดความยาวเท่ากับสิงโตทะเลแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักไปเท่ากับกวางเรนเดียร์1ตัวครับนั่นแหละครับมันก็คือความหนักและความยาวในฉบับมินิของมันแล้วนะส่วนไอตัวเต็มวัยที่เขาว่ากันว่าไปเจอมันได้ยืดยาวมากที่สุดเนี่ยเขาก็ไปเจอมันสามารถยืดได้ถึง8 เมตรกันเลยทีเดียวหรือว่าจะเทียบเท่าได้กับงูอนาคอนด้า1ตัวนะครับส่วนความหนักของมันเนี่ยก็จะสามารถปาไปได้ถึง2 ตันหรือว่าแบบเกือบครึ่งหนึ่งของปลาวาฬตัวปัจจุบันเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เนื่องจากว่าไอ้กล้ามเนื้อที่อยู่ในตัวของเหี้ยตัวนี้เนี่ยมันจะได้รับการอัดเอาไว้อย่างแน่นเลยนะครับผมซึ่งถามว่าทำไมกล้ามเนื้อมันต้องอัดแน่นแบบนั้นนะครับนั่นก็เพราะว่าเหี้ยเลยเนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้กล้ามเนื้อมัดขามัดดากนะครับในการบีบอย่างมากเลยเพื่อที่มันจะออกแรงถีบวิ่งไปล่าเหยื่อให้ได้นะครับและด้วยความซึ่งมันได้อยู่บนทวีป Australia ซึ่งเป็นทวีปที่ขึ้นชื่อเรื่องว่าสัตว์เนี่ยมันจะมีพิษในตนเองอยู่แล้วนะครับพวกนักวิชาการเนี่ยเขาก็ทายกันไปอีกครับว่าไอ้เรือพันยักษ์ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถมีพิษได้หนักเช่นกันนะครับผมที่พิษของมันเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบกัดเข้าไปแล้วทำให้เลือดของคนเนี่ยไม่สามารถแข็งได้หรือคำหนึ่งก็คือให้เลือดมันได้ไหลออกตลอดเวลาจนกระทั่ง เลือดมันหมดร่างกายไปเนี่ยแหละครับผมโดยวิธีการล่าของพวกมันพวกนี้เนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับพวกมังกรโคโมโดด้วยนะก็คือไปกัดเหยื่อเสร็จแล้วก็ตีตัวออกห่างไปนั่งตีพุงชิวๆอะไรอยู่สักพักนะครับรอให้ไอ้น้ำลายที่เป็นพิษของมันเนี่ยได้ออกฤทธิ์ในการฆ่าเหยื่อก่อนเสร็จแล้วพอมันมีเสียงตุ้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 งได้ดังออกมาจากตัวเหยื่อเนี่ยเจ้าเหี้ยตัวนี้เนี่ยก็จะค่อยเดินกลับไปหาเหยื่อแล้วก็ไปเปิบมันนะครับผมซึ่งด้วยความที่มันตัวใหญ่ขนาดนี้นี่เองไอเหยื่อของมันเนี่ยก็จะไม่ใช่ตัวเล็กๆอย่างซูด็อกซูแมวอะไรนะแต่บางทีเนี่ยพวกเหี้ยนี่นะครับมันยังจะสามารถไปฆ่าจระเข้บกมาเป็นอาหารได้เลยล่ะ เราก็เลยไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าขนาดจระเข้เนี่ยมันยังโดนเหี้ยงาบไปได้แบบนี้แล้วถ้ามนุษย์เราไปอยู่บนนั้นเนี่ยเราจะรอดกันเลยนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าทีนี้เราลองมา tone down ลงดูหน่อยกับสัตว์ที่มันน่าจะโหดร้ายน้อยกว่าเจ้าสองตัวแรกที่แอดได้กล่าวมาแล้วกันนะครับผมแต่แบบเอ๊ะมันก็อาจจะต้องวงเล็บเอาไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าน่ากลัวน้อยกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรค Ophidiophobia ซึ่งมันจะแปลเป็นภาษาไทยว่าโรคของคนกลัวงูนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครที่เป็นโรคนี้แล้วก็ไอสัตว์ในอันดับไอสิ่งมีชีวิตในอันดับนี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นอันดับที่น่ากลัวสุดๆสำหรับเพื่อนๆเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าวัวนัมบีครับผมซึ่งชื่อของมันตอนแรกๆเดี๋ยวฟังดูแล้วอาจจะน่ารักแบบตัววัวนัมบีวอมแบตวอลบีอะไรพวกนี้นะหากแต่ว่าถ้าเราไปเห็นกับหน้าตาของมันแล้วก็มันจะบอกได้เลยว่ามันมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่หมดเลยเว้นแต่ความน่ารักนะครับผมเพราะมันคืองูนั่นเองโดยไอ้เจ้างูพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพันธุ์หนึ่งของงูยักษ์หัวเล็กชนิดหนึ่งที่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วในอดีตนะครับซึ่งก็เช่นเคยแอดดีใจมากที่มันได้สูญพันธุ์ไปแล้วเนื่องจากว่าแค่ขนาดของตัวมันเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่ยาวไปเท่ากับงูอนาคอนดาในปัจจุบันนะครับผมแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่ามันก็ยืดยาวไปเท่ากับพวกงูหลามพม่าอะไรกันแล้วคนบ้านเราน่าจะพอเห็นภาพงูหลามเยอะกว่าพวกงูอนาคอนดานะนั่นแหละแล้วด้วยความที่มันเป็นงูยืดยาวขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่าความน่ากลัวมันจะเยอะขนาดไหนล่ะครับแต่ว่าไอ้เจ้างูยักษ์หัวเล็กพวกเนี้ยนะมันก็เป็นงูอะไรอย่างหนึ่งที่แหกกฎของ Australia เสียด้วยครับผมนั่นก็คือมันเป็นพวกสัตว์ที่ไม่มีพิษนั่นเองนะครับผมแต่ทว่ามันก็จะเป็นงูที่ใช้วิธีการรัดแบบงูเหลือมงูหลามอะไรเงี้ยในการฆ่าเหยื่อแทนนะครับผมซึ่งแหล่งหลักๆในการล่าเหยื่อของพวกมันเลยก็คือตามหนองน้ำตื้นๆหรือว่าตามพุ่มไม้นั่นเองนะครับที่มันจะใช้วิธีการดักเวลาเหยื่อมากินน้ำเสร็จแล้วก็จะพุ่งเข้าไปกระโดดรัดคอเหยื่อมันนะครับหลังจากนั้นก็เลื้อยไปรัดตรงต่างๆตั้งแต่ลำตัวยันถึงบั้นด่ากันเลยนะครับให้เหยื่อเนี่ยมันได้กระดูกแตกดังกรอบกรอบกันเลยทีเดียว หากแต่ว่าไอการทำให้เหยื่อกระดูกแตกกรอบแกรบเนี่ยมันก็จะไม่ใช่การสังหารเหยื่อหรอกนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เหยื่อตายจริงๆเนี่ยก็คือไอการรัดของมันอ่ะ มันจะไปรัดเส้นเลือดมากจนกระทั่งเลือดนะครับมันไม่ได้ไหลเข้าสู่หัวสมองของเหยื่อครับ และนั่นแหละพอเลือดมันไม่เข้าสู่สมองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เหยื่อมันก็เกิดอาการขาดออกซิเจน สลบตามไปด้วยการเปล่งเสียง ตึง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 ออกมานั่นเองนะครับผม และประเด็นสยองมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับผมก็คือเพื่อนๆเนี่ยน่าจะสังเกตได้นะว่าเวลาแอดพูดชื่องูตัวนี้แอดจะบอกว่ามันเป็น งูใหญ่หัวเล็ก เนื่องจากว่าความพิเศษอย่างหนึ่งของเจ้างูชนิดนี้คือ ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวใหญ่ยักษ์ไปเหมือนงูหลามงูเหลือมอะไรก็ตามนะครับ แต่หัวของมันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมธรรมชาติไม่วิวัฒนาการเนี่ยมันสมส่วนนะคือมันจะเล็กมากเลย ซึ่งมองดูแล้วมันก็เหมือนจะดีไม่ใช่เหรอมันไม่ได้หัวใหญ่เท่ากับงูชนิดอื่น แต่นั่นแหละครับ มันก็คือสิ่งที่ทำให้สภาพเวลามันจะฆ่าเหยื่อเนี่ย มันจะได้ซาดิสมากอีกนะครับ คือแทนที่มันจะออกเหยื่อไปทั้งตัวแบบงาบหัวแล้วแบบออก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 เข้าไปอะไรแบบเนี้ยนะ มันจะใช้วิธีการฉีกเนื้อฉีกพุงออกมาเหมือนแกะพวกห่อมันเผาอะไรออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆจกไส้จกพุงมันออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นก่อให้เกิดเป็นน้ำแดงพล่านกระจายเลยนะครับ นั่นแหละเราก็ลองไปเปรียบเทียบภาพดูแล้วกันว่าไอการจัดการกันระหว่างงูเหลือมงูหลามกับไอเจ้างูดึกดำบรรพ์เนี่ยอันไหนมันโหดกว่านะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละเมื่อเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีไอเดียอย่างหนึ่งหรือเปล่านะว่าโอ้โหถ้าหากสัตว์เลื้อยคลานอะไรมันจะโหดสลัดขนาดนี้ แล้วแบบไอ้พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องอะไรที่มันอยู่บนทวีป Australia เนี่ยมันจะใช้ชีวิตรอดกันมาได้ยังไงนะครับทำไมมันยังสามารถสืบพันธุ์จนมาแบบเป็นพงพันธุ์อะไรอยู่บน Australia กันได้เสียขนาดนี้ ซึ่งคำตอบก็คือไอ้พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านั้นน่ะมันก็โหดสลัดมาไม่แพ้กันยังไงล่ะครับ มันก็ถึงได้แบบไปต่อกรสู้กับพวกไอ้เจ้าอสูรร้ายที่แอดได้เล่ามาตอนต้นได้ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเจ้าสัตว์ตัวหนึ่งที่มีนามว่าไทโคลิโอนะครับ ซึ่งเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นญาติอย่างใกล้ชิดกับหมีโคอาล่าหรือว่าหมีชนิดนี้ที่เราแบบมองแล้วแบบน่ารักไม่สามารถทำร้ายอะไรใครได้นะครับ แต่อย่าให้มันอ้าปากมาแล้วน่าเกลียดมากเลย คือนั่นนะครับด้วยความที่มันมีญาติแบบหมีโคอาล่าแบบเนี้ยมันก็เลยจะมีความคล้ายๆกับหมีโคอาล่าอยู่เพียงแค่ว่ามันจะมีตัวใหญ่เท่ากับเสือสิงห์นะคืออย่างนี้ก็ได้ให้เพื่อนๆลองนึกถึงแบบเสือสิงห์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่มีแบบขาแขนแกร่งพร้อมจะวิ่งกระโดดกัดตามเหยื่อได้เลย แต่ว่าให้เปลี่ยนหัวมันเนี่ยเป็นหัวหมีโคอาล่านะครับนั่นแหละมันก็จะร้องอากอากอากแล้วก็วิ่งไปกระโดดกัดเหยื่อแบบนั้นเลยนะครับผมหากแต่ว่าด้วยความซึ่งมันเป็นสัตว์ที่มีความใกล้เคียงกับสปีชีส์ของหมีโคอาล่าไงไอ้เจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันก็เลยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งของหมีโคอาล่าได้ติดมาด้วยนะครับนั่นก็คือการที่มันสมองเล็กนั่นเองครับผม ซึ่งฟังแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นพวกเรื่องข้อเสียอะไรของสัตว์ประเภทนี้ใช่ไหมครับผมเพราะแบบสมองเล็กก็มันฟังดูแล้วมันก็โง่เง่าเต่าตุ่นนะครับผม หากแต่ว่าในกรณีของเจ้าไทโคลิโอตัวนี้นะครับ ไอการซึ่งที่มันได้สมองเล็กเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ที่ทำให้มันยิ่งโหดแล้วก็น่ากลัวไปมากกว่าเดิมด้วยนะซึ่งถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเหรอครับก็เพราะว่าพอมันมีเนื้อที่ได้ใส่สมองในกะโหลกมันน้อยเนี่ยมันก็จะหมายความว่ามันจะมีไอ้พวกมวลของกระดูกอะครับ เยอะมากก็เลยทำให้มันเป็นสัตว์ที่มีกะโหลกหนานะครับแล้วพอมันกะโหลกหนาเสร็จใช่ไหมไอ้แรงกัดแรงกดอะไรที่สัตว์พวกนี้มันจะใช้ขบเหยื่อเนี่ยมันจะแรงมากแบบเราคาดไม่ถึงเลยนะครับผมคือไม่ต้องอะไรมากอะคิดง่ายๆแค่ไอ้ตัวลูกของไทโคลิโอพวกนี้ที่มันมีขนาดไม่ใหญ่กว่าหมากระเป๋าสักเท่าไหร่นะแต่ว่าแรงกัดของมันเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันจะเท่ากับสิงโตที่มันตัวเต็มวัยเวลามันกระโดดกัดแล้วอะซึ่งด้วยความที่มันมีแรงกัดอะไรเยอะแบบนี้เนี่ยเองแหละครับพวกนักบรรพชีวินวิทยาหรือว่าพวกที่เขาศึกษาเกี่ยวกับสัตว์มีชีวิตดึกดำบรรพ์อะไรเนี่ยนะเขาก็ได้ตีความว่าไอ้เจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันจะสามารถล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่าตัวของมันเนี่ยไปได้กว่า 5-10 เท่าของน้ำหนักตัวมันเลยนะครับคือเอาง่ายๆว่าตัวเล็กๆแค่หมากระเป๋าเนี่ยเขาสามารถไปกระโดดกัดคอลูกช้างได้นะครับผมที่เวลาล่าเหยื่อของมันเนี่ยมันก็โหดไม่ใช่ย่อยด้วยนะเนื่องจากว่าไอ้จุดที่มันจะชอบไปกระโดดกัดเหยื่อมากที่สุดนะครับก็ว่ากันว่าจะเป็นตรงก้านคอครับผมหรือว่าจะเล็งให้มันตรงกับหลอดลมเลยแล้วพอมันได้ใช้กระโหลกที่มีพละกำลังมากของมันใช่ไหมไปขบกัดปุ๊บจึ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้หลอดลมนั่นนะครับโดนขัดตัดปุ๊บขัดตัดตัดขาดปูดเลยนะครับอย่าถือสาคนเมาช็อกโกแลตนะครับที่นั่นแหละพอหลอดลมมันได้ขาดสะบั้นแล้วนะครับเหยื่อพวกนั้นเนี่ยก็ว่ากันว่าจะใช้เวลาอยู่ต่อบนโลกนี้ไปได้อีกไม่ถึง1นาทีเท่านั้นแหละซึ่งไอการกำจัดเหยื่อแบบนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับพญาราชสีห์นะครับหากแต่ว่ามันจะเร็วกว่ามากเลยคือเขาว่ากันว่าไอ้พวกสิงโตหรือว่าเสือสิงอะไรตอนในยุคนี้พอมันจะไปกำจัดเหยื่อใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลากัดคอเหยื่อให้เหยื่อไม่ได้ขาดใจกว่า 10-15 นาทีนะครับแต่เจ้าพ่อโคอาล่ายักษ์ของเราเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่1นาทีนะครับมันก็เลยไม่ต้องมาเสียเวลาปลุกปั้มอะไรกับเหยื่อเหมือนกับพญาราชสีห์ด้วยและนอกจากนั้นเองด้วยความที่มันเป็นญาติใกล้ชิดกับเจ้าโคอาล่านะครับก็ว่ากันว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการปีนป่ายต้นไม้ให้ได้สูงไม่แพ้กับโคอาล่าด้วยครับผมคือถึงแม้ว่าเหยื่อของมันจะใช้วิธีการหลบไปในที่สูงนะครับก็ว่ากันว่ามันจะไม่รอดครับผมไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมีมือที่แบบสามารถจับเอาต้นไม้ได้เหมือนโคอาล่าเลยแต่ว่ามีความเร็วในการไต่ขึ้นต้นไม้ได้เท่ากับพวกเสือสิงห์นะนั่นแหละแล้วถ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันยังโหดเสียขนาดนี้นะครับพวกนกเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะโหดสลัดกันขนาดไหนบนเกาะ Australia ดึกดำบรรพ์นะครับผมคืออย่างที่บอกไอ้ลูกหลานมันที่มันหลุดมาในยุคนี้มันยังมีตัวหนึ่งที่เตะคนไส้แตกได้เลยนะครับโอ้แล้วแถมอีกตัวหนึ่งแล้วกันซึ่งอันนี้มันเป็นความชอบพิเศษส่วนตัวของแอนละกันนะครับผมนั่นก็คือสัตว์ที่มีชื่อว่าไดโปรโทดอนครับผมหรือว่า โคตรพ่อวอมแบทนั่นเองนะครับผมคือถ้าหากใครยังไม่รู้จักตัววอมแบทเนี่ยแอดก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันน่ารักมากมันจะเป็นสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องตัวหนึ่งของ Australia นะครับที่จะมีหน้าตากึ่งกึ่งหมีกึ่งกึ่งหนูนึกภาพนี้ก็ได้นึกภาพหมูเด้งมีขนนะนั่นแหละมันจะเป็นหมูเด้งมีขนวิ่งได้และน่ารักน่ารักกันเลยทีเดียว หากแต่ว่าในยุคโบราณเนี่ยไอ้เจ้าสัตว์ชนิดนี้นะมันก็จะมีขนาดขยายไปเท่ากับ ช้างตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเขาก็ว่ากันว่าแค่ขนาดของตัวมันที่ได้ใหญ่แบบนี้เนี่ยนะมันก็ทำให้ศัตรูเวลามันจะมาโจมตีมันก็ต้องหยุดชะงักแล้วก็คิดดูแล้ว เราจะไปกระโดดกัดชนิดนี้ดีไหมเดี๋ยวมันกระทืบไส้แตกมานะครับผมคือข้อดีอย่างหนึ่งของเจ้าสัตว์ชนิดนี้ก็คือมันจะเป็นพวกสัตว์ที่กินพืชนะครับคือมันน่าจะทำแค่ป้องกันตัวเองไม่ได้ออกล่าเหยื่ออะไรนะหรือเอาจริงๆมันก็คงจะเป็นสัตว์ที่แบบ ดูอันตรายน้อยที่สุดแล้วใน list ที่แอดได้เล่ามาในวันนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแอดยังมีเตรียมสัตว์สิงสาอะไรมาเล่าอีกเยอะแยะเลยนะอย่างเช่นพวกจระเข้บกหรือเต่ายักษ์อะไรเนี่ยแต่แบบสัตว์พวกนั้นพอเล่าไปแล้วเพื่อนๆคงจะคิดว่ามันธรรมดาไม่น่าตื่นเต้นกันมั้งครับผมแต่นอกจากเรื่องราวของสิงสาราสัตว์เนี่ยมันก็ยังมีความโหดอีกอย่างของ Australia นะครับที่แบบเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่า Australia ในทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทวีปที่ใหญ่แบบสามารถเอายุโรปอะมายัดลงข้างในนั้นได้เลยนะครับคือมีพื้นที่เยอะมากแต่ว่าทำไมกันล่ะพอเราไป search หาแผนที่ที่มันมีคนอยู่ที่ Australia นะ มันถึงมีจำนวนคนอยู่น้อยมากเลยคือไปกระจุกตัวตามแค่แบบเมืองหลักๆมันซิดนีย์เมลเบิร์นหรือว่าอะไรเทือกๆนี้กันแค่นั้นเองนะครับทำไมตรงกลางประเทศเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยมีใครเข้าไปอยู่กันล่ะครับผมซึ่งถ้าหากใครอยากฟังคำตอบของเรื่องนี้นะลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าหากใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย